หล่อเสมอเมื่อมีกระเป๋าฟอร์ดครับผม สวัสดีครับ ผมซันอัศวินนะครับ วันนี้จะมารู้จักเจ้า เอเวอเรสต์ 10 นะครับ ราคา 1,392,000 นะครับ เป็น ตัวที่น่าใช้อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับมีส่วนลดเยอะที่สุดนะครับในรถ 7 ที่นั่งของ Ford นะครับ ได้แก่เป็นรุ่น 10 นะครับ ส่วนลดรับไปเลยนะครับ เต็มๆลดราคารถไปเลยนะครับ 150,000 บาทนะครับผม แล้วก็จองตอนนี้นะครับช่วงปีใหม่นะครับซันก็จะมีกระเป๋าเดินทางให้ด้วยนะครับ เป็นกระเป๋าเดินทางของ Ford เลย แล้วก็จะมีตัวนี่ครับแค่จองนะครับรับไปเลยนะครับ ไม่ต้องรอวันรับรถนะครับ ตัวคิมมอนนะครับเป็นจุ่มเอาเลยนะครับสำหรับปีใหม่ให้กับคุณลูกค้าได้เลยนะครับ จอง 1 คันแล้วก็รับไปเลยนะครับ 1 กล่องจอง 2 คันก็รับไปเลยนะครับ 2 กล่องรับได้ตั้งแต่วันรับรถเลยนะครับ แล้วก็มาผมพามาดูตัวรถกันบ้างนะครับ ตัวรถนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดจะอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรนะครับ อัตราสิ้นเปลืองนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 12-13 กิโลต่อลิตรนะครับ วิ่งในต่างจังหวัดแล้วก็คนขับ 1 คนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะดีไซน์เป็นไฟหน้าแบบ C cam เป็น daytime running light นะครับ แบบสวยๆเลย แล้วก็ช่วยมีไฟส่องสว่างเนี่ยในตอนกลางวันด้วยนะครับ ก็กระจังหน้านะครับ ก็ดีไซน์เป็นแบบรังผึ้งนะครับ เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตัดโครเมียมนะครับ แล้วหรือว่าลูกค้าท่านไหนที่ชอบนะครับ อยากจะแต่งเป็นแบบตัวสปอร์ตผมก็สามารถติดตั้งให้ได้ หรือว่าจะเป็นตัว FORD อันเนี้ยผมก็สามารถติดตั้งให้ได้ แล้วก็มาดูด้านข้างกันนะครับ นี่ด้านข้างนะครับก็เป็นล้อนะครับ เป็นล้อมาจากโรงงานเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบสีแบบ two-tone นะครับ ก็ ตัวนี้ครับมาจากโรงงานนะครับ ก็จะเป็นสเปคนะครับ 26 25565 R18 ผมนะครับเคยติดตั้งให้ลูกค้าเป็นล้อสปอร์ตนะขนาด 20 ก็สวยๆไปเลยนะครับ ในตัวของตัวเทนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังนะครับ นี่ตัวรถสีดำเนี่ยก็คือตกแต่งสีดำเลยตัวเทนเนี่ยสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังนะครับ ว่าไฟเบรกเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ตัวเทนเนี่ยต่างกับตัวสปอร์ตยังไงบ้างนะครับ ตัวเทนนะครับก็จะไม่มีนะครับตัวไฟ เขาเรียกว่าอะไรครับ signature นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยก็สามารถติดตั้งเป็นตัวของตัวสปอร์ตได้ แล้วก็เป็นของเบิกศูนย์ด้วยย้ำนะครับ ว่าเป็นเบิกศูนย์เราก็ติดตั้งให้ลูกค้าเนี่ยตั้งแต่วันรับรถเลย อยากจะแต่งเหมือนตัวสปอร์ตเนี่ยตัวเทนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวเลยนะครับ ที่สามารถแต่งได้แล้วแต่งออกมาเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาวนมาดูด้านนี้กันบ้างนะครับ ตัวรถรอบคันเนี่ยผมบอกเลยว่าสวยๆเลยนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นสีดำสีขาว หรือว่าเป็นสีเทาดำเนี่ยเวลาแต่งออกมาเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสลับตัดเข้าไปในภายในตัวรถกันนะครับ มาในส่วนของภายในนะครับ ก็จะได้พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ แล้วก็เบาะที่ผมนั่งอยู่เนี่ยเป็นเบาะหนังนะครับ หนังแท้ผิวสัมผัสนะครับ แล้วก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้ 8 ทิศทางนะครับโอ้โหผมว่าเท่ๆเลย แล้วก็นี่เป็นตัวเทนนะครับ ก็ยังได้ตัวออปชันนะครับ ตัวล็อกความเร็วด้วย แล้วก็ยังจะมีตัว limit ให้ด้วย เหมาะสำหรับลูกค้าเนี่ยที่ขับอยู่มอเตอร์เวย์นะครับ แล้วก็ไม่อยากใช้ความเร็วเกิน 120 เนี่ยเราก็สามารถขับอยู่ที่ 120 เนี่ยเราก็เซตกดคำว่า limit ได้เลย ตัวรถก็ล็อกไว้เลยแล้วครับ ตัวนี้ก็ยังมาพร้อมระบบ Ford Pass ด้วยนะครับ สั่งสตาร์ทจากตัวรถจากแอปมือถือนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับก็ยังมีหน้าจอให้นะครับ ขนาด 10 นิ้วด้วยเท่ๆเลยนะครับ มาพร้อมกล้องมองหลัง อีกอย่างหนึ่งแท่นชาร์จไร้สายก็ได้นะครับ เป็นรถรุ่นหนึ่งที่ผมบอกว่าแต่งออกมาสวยมากๆเลย แล้วก็ออปชันเนี่ยครบมากๆเลย ช่วงล่างเนี่ยใช้เป็นช่วงล่างเดียวกับตัวไทเทเนียมเลยนะครับ ผมบอกว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่กำลังมองหาอยู่ แล้วก็อยากจะได้รถอยากจะทดลองขับนะครับซันยินดีเลยนะครับผมช่วงเทศกาลคริสต์มาสนี้นะครับซันอัศวินก็ขอให้ลูกค้านะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ แล้วก็ลูกค้าท่านไหนนะครับที่ เห็นคลิปนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าต่างจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดชลบุรีระนองระยอง สระบุรี อยุธยาปทุมนะครับ ก็สามารถ ทักมาสอบถามแคมเปญหรือว่ารายละเอียดก็ได้นะครับ ว่าส่วนลดราคา150,000เนี่ย เอาไปลดราคารถ แล้วก็ลูกค้าอยากจะดาวน์เท่าไหร่เนี้ยซันก็สามารถทำให้ได้นะครับ แล้วก็ของเรานะครับ มีทีมงานจองออนไลน์นะครับ แล้วก็เวลาจองเข้ามานะครับ จองผ่านบริษัทเท่านั้นนะครับ ของซันนะครับก็จะอยู่ที่สาขาพระราม 5 ชื่อบริษัทนะครับ RMA Sister Motor นะครับผมแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ลูกค้าที่อยากจะได้รถหรือว่า กำลังมองหารถอยู่ แล้วก็อยากจะทดลองขับ ไม่ว่าจะเป็นเอเวอเรสต์หรือว่าจะเป็นรถกระบะ หรือว่าจะเป็นรถเอเวอเรสต์รุ่นไหนก็ได้ซันสามารถทำแคมเปญให้ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อซันนะครับ 0837826974 นะครับ วันนี้นะครับยังไงซันขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ